แซ่บๆร่วมกันค่ะตำข้าวเปียกเนาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
อีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้เฮามาเฮ็ดตำข้าวเปียกกินค่ะ
ตำข้าวเปียกกับกุ้งเผาค่ะ
ตำใส่ตีนไก่พร้อมค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะมื้อนี้ค่ะแซ่บๆน้ำกันค่ะ
อันนี้น้ำจิ้มค่ะ
มาค่ะบัดนี้พี่น้องลงมือแล้วค่ะ มาเลย
ถ้ากินหยังก็เป็นตาแซ่บแต่มากินน้ำเนี่ย
โอ้ อื
อืม
ม
โอ้ท้อหยังนี่
ว้ามาสินยาวแท้นะ
ตำข้าวเปียกวะนี่ เจ้าบ่ตัดว่าเสร็จข้าวเปียก
บ่ได้ตัด
บ้านดิด
ลืมตัด ลืมตัด
ปฏิขึ้นโตกินนู่นนี่บาท
บ้านดีดเสตากันได้เฮา
โอ้
ปาดลืมตัดเส้นข้าวเปียก
กินหยังบ่เอิ้นเลย
มาแม่
กินแน่แซ่บ
มาแม่มาแม่น้องไซมาพอดีค่ะ มาเด้อกินน้ำกันบัดนี้
ปลากระป๋องสามแม่ครัวครับกำลังกินสามคนแซ่บคัก
กุ้ง
ว่ามันปลากระป๋องสามแม่ครัวนั่งเลี้ยงแถวกิน
ยืดแกนมาได้เลยนะ
ยุมน้ำกันครับ
อืมแซ่บคักแซ่บคักนี่กุ้งค่ะ
บ่นึกว่าปลาหมึก
กุ้งพี่น้องตัวใหญ่ๆค่ะ
เอ้ยเพิ่นหูจัก
กำลังไข่กำลังมีไข่
มาครับ
คือรูปเพชรแท้หาน้ำมาใส่ร้องเขาเลย กินคำเดียว
แล้วก็เห็นมา
อืม หาน้ำมาเลยเผ็ด
ตลกเขาไปใส่มือน่ะ
แต่เสริมนี่บอกจะบอกว่ากินอันนี้ปะเนี่ยอันปะ
ป้าดพี่น้องไข่คักๆบ่ได้ตัดสิน
อ้าวมันคือเหย้าครับแท้
โอ้เจ้าขึ้นโตไปแล้ว
เปิ้นลืมตัดสิน ลืมตัดสินค่ะพี่น้อง ลืมตัดสินมือน่ะป้าดไข่คักแท้น่ะอีแก้วสอง
ไม่นั่งเลย
อย่ามาดีตามหมูเด้อ
เอามือนี่
เอ้า
แซ่บปากเวอร์บ่อยู่เนาะ
มาย่างกินมัน
แซ่บปากเวอร์
นั่งโต๊ะทำแม่
ทั้งค่อยแซ่บ
ก็เลยกินนั่นเดียว
อืมค่อยได้กินหลายกว่าหมู่เราจะกินบ่ทันหมู่ย่างไปกินเพราะนั่นตำข้าวเปียกแล้วมันย่างมากินกุ้งฝั่งนี้
อืมห้อยกินเริ่มฮ้อนละเพราะว่าเผ็ด
ให้แบบพริกหน่อยเดี๋ยวจานเผ็ดเผ็ดยุ่นมา
เผ็ดอยู่
บักพริกเผ็ดหลาย
หรือว่าลิ้นข่อยเป็นหยังข่อยก็เผ็ดวะข่อยก็กินเผ็ดได้อยู่ข่อยก็เผ็ดวะกินกับเผ็ดตัวน่ะเห็ดอยู่
อันนี้อยู่มุมกล้องนะครับเพิ่นบ่ให้เขากล้องนำเพิ่นย้านบ่ครบสามแม่ครัว มันจะบ่คือกับปลากระป๋องเพิ่นว่าเพิ่นให้ได้ให้อยู่แก่ก็เลยรีกินอยู่แก่ครับ
เจ้าข่อยยังขึ้นยังเหลือเขาเนาะพูดให้ไรให้แตะมือไปกินกัน
บ่ทาแป้งไว้เขาจะได้อีสานหาแนวกินมา
เขาหาแปลงหนึ่งเหงื่อออกแตกออกแตนแล้วตอนเหงื่อคักแล้วตอนนี้
โอ้ตีนก็มีบัดมากินตีนกันมาตีนไก่ครับบ่ได้กินโดนแล้ว
ข่อยเพชรข่อยกินคำเดียวเอ้ยข่อยแบบน้ำมาเลย
แซ่บแบบเผ็ดๆ
กินแล้วตีกันติ
ของตัวก็มากินแล้วหอนท้องเด้
เพชรอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นมาจับปากเบอร์
ทิปเขาเขาบ่เอาเขาบ่
ข่อยบ่เอาผู้ใดจะเอาบอก
บ่กินเขาค่ะมื้อนี้
คันมันแม่นแนวกินกับเขาวมันกิน
เพิ่นว่าโหกินเขาก็เงินละเว้ยซั่น
อืม
ของห่วงกับนี้บ่ละหันตามหัน
ฮะ
น้องห่วงกับนี้บ่
บ่
อืมพี่น้องกุ้งกำลัง
ตำข้าวเปียก
เปียงเขาก็ปุ่นแดง
ไข่ค่ะ
ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
โอ้แม่นเขาปุ่นนี่เป็นบ่ท้องยาวๆ
ผู้จัดการกำลัง
อาชิมคำหนึ่ง
ถามค่ะ ผู้จัดการ
คำเดียวพอ
ยาย
บ่ให้กินหลายคำดอก
จ้างแน่ ว่าให้กินกระซัง
อ่าเส้นยาวอีหลีล่ะ
เอาก็มาแซ่บเรียนๆแซ่บอีหลีตัวเนี่ย
หมุนเอา บ่จับหมุนเอา
หมุน
เคยเบิ่งแต่คลิปอีสานหาแนวกินครับกินให้เบิ่งมื้อนี้ได้มากินน้ำโอ้ยแซ่บพี่น้องแต่ว่าผู้ใดเป็นผู้สาวก็สิกินแบบผู้ดีเนี่ยนะครับก็สิกินคำน้อยๆผู้ใดได้ลูกได้ผัวก็เบิ่งนะครับถ้ากินก็สิกินคำใหญ่ๆ
กินมาลวกมาลาบดิ
ถ้ากินคำน้อยๆแม่นผู้สาวเอาคือกินคำน้อยครับอีสานหาแนวกินนะเว้ยยันมันว่าบ่ฮู้ว่าเป็นสาวบ่เจ้า
คือว่าหาถ้วยไปใส่ฉัน
อันนี้เด้อยาย
เอากินคำใหญ่ก็สัน
เอา
มีอยู่มันว่างโต๊ะบ่ได้
นี่
ซ้อมมึงนี่กูเลยว่ามีสวย
กินคำใหญ่เกินสันค่ะอ้าวเส้น
ได้
เอายาวๆมันค่อยแซ่บไปตัดมันบ่แซ่บเพิ่นบ่ให้ตัด
เหนียวเกินไป เอาเอาสันเอา
มันบ่แซ่บมันเสียรสชาติ
อืมมันผิดสูตร
เออต้องกินยาวๆ
เห็นว่าเขาเจ้าเงาๆเขาเจ้ากินบ่ถึงเขาเจ้าก็เอาตัวมาขึ้นแล้วก็เหยียบมันสิยื้อน้ำอยู่
ให้มาบ่ถือปากกับเขา
สวัสดีครับน้องซ้ายอีสานหาแนวกินครับกำลังเผ็ดครับฮ้อนๆอีสานหาแนวกินมาไทยเอากำลังแซ่บอันนี้ร้านสาวนะครับ ยังเป็นโสดอยู่
โปรโมทอีก
เอ้าเป็นโสดก็ว่าเป็นโสดตัวละแซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด
เอาคือยืนไว้แค่
มันมันถ้าเวลาเย็นกินเนี่ยมันรู้สึกว่ามันแซ่บตัวถ้านั่งกินมันในอีกแบบหนึ่ง
คนละฟิวกันปะ
คนละฟิวอยู่เด้อสิบอกให้
มันได้ มันได้อารมณ์มันเผ็ดมันต้องกินแบบ
ก็ขอยยังบ่ยอมนั่งเลย
นั่งอยู่ซื้อบ่ได้มันต้องย่างไปย่างมามันแก้เผ็ด
มันอยากไปยืนนี่จ้ะมันแคบอยู่เนี่ย
คือประมาณที่สีลงนี่ติ
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
หีบมีการหีบแล้ว ออกไปแล้ว
เผ็ดปกติที่บ่เป็นคนมักกินตำส้มแต่มื้อนี้อีสานเฮ็ดหาแนวกินเฮ็ดเป็นตาแซ่บก็เลยอดชิมบ่ได้ปกติที่บ่ค่อยมักปาน
น้องเพชรหลาย
พอซิมแล้วพอซิมแล้วหยุดบ่ได้แมันบ่
ใดตำส้มครับมันเผ็ด พอชิมแล้วก็หยุดบ่ได้เพราะมันแซ่บ
อุ้ยตาย
ออกไปต้อนรับเพิ่นกันค่ะ เข้ามาทางพี่ประตูทางนี้
เลาะมา
แม่สาวเสริมค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า แม่สาวซึมมาเล่าบุญเพิ่นจ้า
ค่ะ
จ้า
มาโลบุญกองบวช
มาเล่าบุญ หาเลาะบ้านนี่ล่ะจ้าหาเรา เราใกล้สิครบแล้วล่ะเนาะใกล้สิครบหลังแล้วล่ะจ้าเพราะใกล้แบบว่าเขาก็
ตาม
ครบบ้านนั่นละบ้านนี้บ้านสุดท้ายจ้าบ้านไฟบ้านสุดท้ายเลยพากันมา
ค่ะ
บอกว่า
นี่ล่ะ มาเล่าเพิ่นนี่ล่ะ <laughs> จ้า มาบุญน้ำกันนะจ้า มาเอาบุญน้ำกันนะจ้าโมทนาบุญน้ำ
บ่กินข้าวน้ำกันบ่
<laughs> ว่าได้กินเนาะพากันกินมาหมดแตะอิ่มมื้อนึงน่ะ กินแล้วก็พากันเลาะ
ปาดแซ่บหลายพี่น้อง
แอบหลายจนมันเอาสามสดสิ
ปาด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 
อ้อ โอ้เหมือนเราพี่น้อง
แซ่บหลายหมดทุกอย่าง
มีอีกบ่มีมีอีกบ่
หมดทุกอย่างบัดเนี่ยค่ะ
เอาลาพี่น้องก็สนามสวัสดีครับโอ้ยแซ่บๆ
เบิดเกลี้ยงเบิดละค่ะพี่น้อง จังใดเกคลิปนี้แล้วพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพักซอกอีสาน หาแนวกินด้วยนะจ้า
พอกันไม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้น้ำนะครับ กับสามแม่ครัวอีสาน หาแนวกิน